โดนจับ ผู้หญิงท่านนี้หลายคนอาจจะคุ้นหน้าค่ะ เพราะว่าอดีตเธอเป็นยูทูบเบอร์ที่ดังมากๆ คุณนัตตี้นะคะ จริงๆ ดังมาจากคอนเทนต์แบบความสวยงามเต้นอะไรเหล่านี้จนหลังๆอ่ะเธอผันตัวมาชวนคนเทรดหุ้น ถึงที่สุดแล้วไม่จ่ายผลตอบแทนเท่ากับโกงค่ะ ผู้เสียหายหลายรายเลยไปแจ้งความแล้วคดีมูลค่าความเสียหายถึง 2,000 ล้านบาท คุณผู้ชมตอนแรกคุณนัตตี้ตอนณปีนั้นนะปี 65 คุณนัตตี้บอกไม่หนี เดี๋ยวจะหาเงินมาคืนให้ แต่สุดท้ายเธอก็หนีออกจากประเทศไทย ล่าสุดที่นำเสนอข่าววันนี้เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างประเทศเนี่ยรวบตัวเธอได้ เราย้อนไปดูคลิปก่อนที่เธอจะหลบหนีกันหน่อยค่ะ
ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ คือนั้นอาจจะ สอนวิธีเทรดล่าสุดเนี่ยค่ะกับคนที่เราไว้ใจได้ให้เขาเทรดและคืนทุกคนแทนนัดนะ แล้วก็อาจจะเอาหลักฐานตรงเนี้ยไปประกอบสำนวนให้พี่ทนายสู้คดีด้านนอกเผื่อเราจะได้ออกมาได้ไวขึ้นมาจ่ายต่อได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้นะเวลานี้นัทต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อน ยังไงถ้านัทจะเข้าเรือนจำตอนสิ้นเดือนนี้นัทก็จะมาบอกทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีวี News วันนี้แอดจะพามาส่องประวัตินัตตี้ไดอารี่ชีวิตดังเจ้าหญิง มีพี่เลี้ยงถึง 22 คน และเธอแต่งงานตอนอายุ 13 ปี สำหรับนัตตี้ไดอารี่ชีวิตดังละครจริงๆ จากกรณีที่นัตตี้ไดอารี่ยูทูบเบอร์สาวช่องดัง ได้ชักชวนคนนำไปลงทุนด้วยการเทรดหุ้น โฆษณาว่าจะทำกำไร และโอนเงินกำไรคืนให้ทุกเดือน รับประกันว่าทุนไม่มีทางหายแน่นอน แต่พักหลังกลับไม่มีเงินโอนให้ติดต่อกัน อ้างว่าโบรกเกอร์มีปัญหาบ้าง และอ้างว่าจะคืนทุนให้ทุกคน แต่เธอก็เงียบหายผิดปกติ ผู้เสียหายหลายคนถูกขู่ว่าถ้าแจ้งความจะไม่ได้รับเงินคืน และก็ได้พบผู้เสียหายร่วมพันราย ยอดความเสียหายรวมกว่า 2,000 ล้านบาทสำหรับนัตตี้ไดอารี่ เดี๋ยวเราจะมาย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา นัตตี้ตกเป็นข่าวมาก่อนหลังถูกกลุ่มผู้เสียหายออกมาร้องเรียนตามเพจต่างๆ ว่าได้รับความเสียหายจากการเทรดหุ้นกับนัตตี้ ซึ่งณเวลานั้นเจ้าตัวออกมายืนยันว่ายังไม่ได้หายไปไหน และจะเริ่มติดต่อคืนเงินให้ผู้ที่ฝากเงินมาลงทุน โดยจะติดต่อแบบตัวต่อตัว และเจ้าตัวก็ยังยืนยันอีกว่าทุกคนจะต้องได้รับเงินคืน แต่ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อไม่ได้รับเงินคืน ผู้เสียหายหลายรายรวมตัวกันเข้ามาแจ้งความดำเนินคดีกับนัตตี้ กระทั่งล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าตัวพร้อมคุณแม่ได้เดินทางหนีออกจากประเทศไทยไปแล้ว ประวัตินัตตี้ไดอารี่ยูทูบเบอร์สาวช่องดัง สำหรับนัตตี้มีชื่อจริงคือณัฐมนคงจักร เกิดเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2536 นัตตี้ไดอารี่จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ สาขาสื่อสารการแสดง มหาวิทยาลัยรังสิต เธอโด่งดังจากการเป็นเน็ตไอดอลในโซเชียลแคม เจ้าตัวมีความสามารถด้านการเต้นและยังชื่นชอบเพลงเกาหลี ก่อนได้ไปเดบิวต์เป็นศิลปินที่เกาหลีภายใต้สังกัด Dream Cinema โดยผลงานเพลงในชีวิต2เพลงแรกคือเพลง So What และ I'm Gonna Catch Ya นัตตี้กับแม่เคยเปิดใจในรายการทีวีหลายรายการดัง เล่าชีวิตเมื่อก่อนว่าครอบครัวเคยทำธุรกิจคาราโอเกะ รายได้เดือนละ 2 ล้านบาททุกเดือน ตั้งแต่นัตตี้เกิดมามีพี่เลี้ยงนับรวมๆแล้วกว่า 22 คน ที่บ้านมีรถ 14 คัน นัตตี้เติบโตมาแทบจะเป็นเจ้าหญิง ใส่รองเท้าเองยังแทบจะไม่เคยทำ ณ ตอนนั้นครอบครัวมีฐานะดี ตั้งใจจะเก็บเงินในบัญชีให้ได้ถึง 50 ถึง 100 ล้านบาท แต่ก็ไม่เคยถึงเพราะนำไปเล่นหุ้นหรือไม่ก็ให้คนยืมหมด แต่ต่อมาครอบครัวล้มละลาย เธอกับแม่ต้องย้ายที่ไปอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย รับจ้างนวดเท้าตามบ้าน จนนัตตี้อายุได้ 13 ปี มีมหาเศรษฐีหลงรักและขอนัตตี้แต่งงาน โดยฝ่ายชายให้สัญญาว่าจะไม่มีอะไรกับเธอจนกว่าจะโต แต่ก็ไม่รักษาสัญญาจึงต้องหย่าและแม่ก็พานัตตี้หนีกลับมาเมืองไทย นัตตี้กลับไทยแล้วผันตัวเป็นยูทูบเบอร์ช่อง Nutty Diary ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 8.46 แสนราย เนื้อหาคลิปในช่องก็หลากหลาย ทั้งร้อง เล่น เต้น เที่ยว รวมถึงเต้น cover เพลงเกาหลี นัตตี้ยังเปลี่ยนชื่อจากณัฐมนเป็นลีอาและสุชาตาตามลำดับ ก่อนที่จะผันตัวมาเป็นโค้ชนัตตี้ สอนเทรดหุ้น มีการโชว์ความสำเร็จของตนเอง เทรดทำกำไรได้เงินหลักแสนในเวลาแค่ 16 นาที ทำกำไร 4 ล้านบาทใน 1 วัน และยังรับฝากเงินจากคนอื่นๆมาเทรดโดยได้รับประกันผลตอบแทน จนทำให้มีคนสนใจนำเงินมาร่วมลงทุนกับเธอหลายพันราย จนกระทั่งนำไปสู่คดีฉ้อโกงที่มีผู้เสียหายจำนวนมาก ทุกวันนี้ กระทั่งตำรวจได้สืบพบว่านัตตี้พร้อมด้วยแม่และเลขา ไปกบดานอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย จึงประสานความร่วมมือกับทางการประเทศอินโดนีเซีย และสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำอินโดนีเซีย ตำรวจสากลประเทศไทย ตำรวจสากลประเทศอินโดนีเซีย พร้อมกับส่งชุดทำงานร่วมกันติดตามตัวกระทั่งสามารถจับกุมนัตตี้ณัฐมนและผู้เป็นแม่ได้ที่เมืองดูไมจังหวัดรีเยาบนเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย และจะส่งตัวกลับประเทศไทยในวันที่ 25 ตุลาคม และล่าสุดตำรวจตรวจคนเข้าเมืองคุมตัวนัตตี้เน็ตไอดอลพร้อมแม่กลับถึงประเทศไทย คดีหลอกลวงลงทุนเทรดหุ้นหลังถูกจับที่ประเทศไทย วันที่ 25 ตุลาคม 2567 พลตำรวจโททัชชัย ปิตานีระบุตร ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมร้อยตำรวจเอกวิษณุชิมตระกูล รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษแถลงผลการจับกุมดังกล่าว โดยระบุว่าคดีนี้มีผู้เกี่ยวข้อง 3 คน คือนางสาวสุชาตาหรือนัตตี้ยูทูบเบอร์เจ้าของช่องนัตตี้ไดอารี่ ที่มีผู้ติดตามกว่า 800,000 คน นางสรัญญามารดาหลังมีผู้เสียหายหลายคนร้องเรียนปมโกงเงินผ่านการเทรดหุ้น มูลค่าความเสียหายกว่า 200 ล้านบาท ซึ่งถูกศาลอาญารัชดาภิเษกออกหมายจับเมื่อปี 2565 ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน พรบคอมพิวเตอร์ และก็พรก.การกู้ยืมเงิน ส่วนนางสาวนิชาพัฒน์ซึ่งเป็นเลขาส่วนตัวของนัตตี้ที่ถูกออกหมายจับในคดีเดียวกัน สามารถหลบหนีไปได้ พลตำรวจโททัชชัยเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีพบว่าผู้ต้องหาทั้ง 3 คนได้หลบหนีออกจากประเทศไทยนะคะ ผ่านช่องทางธรรมชาติในพื้นที่ภาคใต้เมื่อปี 2565 ก็ นับได้ว่าเป็นเวลา 2 ปีแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปซ่อนตัวที่เมืองกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ต่อมาได้ลักลอบเข้าประเทศอินโดนีเซียผ่านเกาะบาดัม ซึ่งเป็นเกาะและเมืองแห่งหนึ่งในจังหวัดเกอปู ลาวันลี เยานะคะ ก่อนเดินทางต่อไปยังเมืองดูไมโดยมีบุคคลอื่นคอยให้การช่วยเหลือและก็หลบหนี และก่อนจะมาถูกจับกุมได้ที่เมืองดูไมจังหวัดรีเยาบนเกาะสุมาตราของประเทศอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2567 ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวน โดยจะส่งตัวผู้ต้องหาให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI ดำเนินคดี ด้านร้อยตำรวจเอกวิษณุคดีนี้นะคะ ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าตำรวจได้มีการอายัดทรัพย์สินของผู้ต้องหามาได้รวมมูลค่า 16 ล้านบาท ส่วนกรมสอบสวนพิเศษ สามารถยึดทรัพย์สินมาได้บางส่วนเช่น บ้านที่ดินและรถซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างประเมินมูลค่า ซึ่งคดีดังกล่าว กรมสอบสวนคดีพิเศษได้รับโอนคดีมาจากตำรวจไซเบอร์ และหลังจากนี้ก็จะนำไปดำเนินการสืบสวนต่อ ขณะที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปขึ้นรถก็พบว่านัตตี้ได้เปิดเผยว่าวันนี้ตัวเองได้มามอบตัวแล้ว และไม่เคยมีความคิดที่จะหลบหนีรวมทั้งอยากจะขอโทษผู้เสียหายทุกคน ส่วนรายละเอียดอื่นๆขอให้ไปถามตำรวจเท่านั้น อันนี้ก็เป็นคำ พูดของนัตตี้นะคะล่าสุด ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณข้อมูลจาก thaipbs.ro.th และขอบคุณข้อมูลจาก thairath.co.th
จับ ผู้หญิงท่านนี้หลายคนอาจจะคุ้นหน้าค่ะ เพราะว่าอดีตเธอเป็นยูทูบเบอร์ที่ดังมากๆ คุณนัตตี้นะคะ จริงๆ ดังมาจากคอนเทนต์แบบความสวยงามเต้นอะไรเหล่านี้จนหลังๆอ่ะเธอผันตัวมาชวนคนเทรดหุ้น ถึงที่สุดแล้วไม่จ่ายผลตอบแทนเท่ากับโกงค่ะ ผู้เสียหายหลายรายเลยไปแจ้งความแล้วคดีมูลค่าความเสียหายถึง 2,000 ล้านบาท คุณผู้ชมตอนแรกคุณนัตตี้ตอนณปีนั้นนะปี 65 คุณนัตตี้บอกไม่หนี เดี๋ยวจะหาเงินมาคืนให้ แต่สุดท้ายเธอก็หนีออกจากประเทศไทย ล่าสุดที่นำเสนอข่าววันนี้เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างประเทศเนี่ยรวบตัวเธอได้ เราย้อนไปดูคลิปก่อนที่เธอจะหลบหนีกันหน่อยค่ะ
ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ คือนัทอาจจะ สอนวิธีเทรดล่าสุดเนี่ยค่ะกับคนที่เราไว้ใจได้ให้เขาเทรดและคืนทุกคนแทนนัทนะ แล้วก็อาจจะเอาหลักฐานตรงนี้ไปประกอบสำนวนให้พี่ทนายสู้คดีด้านนอกเผื่อเราจะได้ออกมาได้ไวขึ้นมาจ่ายต่อได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้นะเวลานี้นัทต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อน ยังไงถ้านัทจะเข้าเรือนจำตอนสิ้นเดือนนี้นัทก็จะมาบอกทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ